คุณจะได้พบได้เจอใครในช่วง1เดือนนี้แล้วเขาเข้ามาเพื่ออะไรนะคะ เรามาดูกันนะคะว่า ใน1เดือนนี้คุณจะได้พบได้เจอใครนะคะ โอ้ The Magician Death Seven of Wands นะคะ ขออีก1ใบค่ะ Knight of Swords คุณกำลังจะได้พบได้เจอกับคนที่ เก่ง เป็นคนที่มีความรู้นะคะ เป็นคนที่มีเซนส์มีสัมผัส หรือบางคนอาจจะได้พบเจอครูบาอาจารย์ หรือบางคนจะได้พบกัลยาณมิตรที่ เข้ามาแนะนำอะไรบางอย่างให้กับคุณนะคะ เข้ามาให้โอกาส เข้ามาให้แนวคิด เข้ามาให้ความสำเร็จกับคุณ หรือเข้ามาสนับสนุนคุณนะคะ The Magician เมื่อถึงเวลาเขาจะเข้ามานะคะ คนคนนี้มาพร้อมกับคำว่าจังหวะเวลาของชีวิตนะคะ คนคนนี้อาจจะเป็นคนที่คุณเคยรู้จักมานานมากแล้ว หรืออาจจะเป็นคนที่ไม่ได้พบเจอกันมานานมากนะคะ Death คุณกำลังจะได้พบได้เจอเขา นะคะ Death and Rebirth อะไรก็แล้วแต่ที่คุณอาจจะคิดว่า คุณ จะไม่ได้พบได้เจอเขาแล้ว หรือสิ่งนี้คุณอาจจะไม่ได้ทำแล้ว คนคนนี้อาจจะเข้ามาหยิบยื่นโอกาสนะคะ ให้กับคุณได้ทำอะไรที่เหมือนเป็น พรสวรรค์ของคุณหรือความสามารถของคุณที่คุณไม่ได้ทำมันหรือว่าไม่ได้สนใจไม่ได้ไปโฟกัสตรงนั้น เขาจะกลับมาสนับสนุนหรือส่งเสริมหรือเข้ามากระตุ้นให้คุณได้คิดได้ไอเดียในการสร้างสรรค์อะไรก็แล้วแต่ที่คุณมีพรสวรรค์มีความสามารถเก่าๆเดิมๆให้เอาออกมานะคะ แล้วคุณจะประสบความสำเร็จนะคะ Seven of Wands คือการทำงานนะคะ คนคนนี้เข้ามาเพื่อจะสนับสนุนคุณ ให้เกิดงานนี้นะคะ ให้คุณหรือว่ามาเป็นขวัญมาเป็นกำลังใจมาเป็นผู้ชี้แนะแนวทาง ให้คุณได้ทำงานเนี้ยได้สำเร็จนะคะ Knight of Swords อัศวินถือดาบ เข้ามาเพื่อเป็นแรงบันดาลใจให้กับคุณนะคะ เข้ามาเติมไฟเติมฝันให้กับคุณ เข้ามาบางคนเนี่ย คุณอาจจะรู้สึกท้อแท้ หรือบางคนถึงขั้นสิ้นหวังเลยนะคะ Death and Rebirth คือมันมีความคิดที่ เป็นพลังงานลบๆ แต่คนนี้จะเข้ามาเพื่อเพิ่มเติมพลังงานบวกให้กับคุณ นะคะ คนคนนี้อาจจะเป็นคนที่มีสายงานเดียวกับคุณ หรืออาจจะคนละสายงาน แต่สามารถแนะนำคุณ หรือว่าให้โอกาสคุณได้ แสดงฝีมือ โชว์ความสามารถ ให้คุณพร้อมบุกพร้อมลุย ให้คุณนะกลับมามีไฟในตัวนะคะ มีไฟในหัวใจ มีพละกำลังในการที่คุณจะได้ก้าวเดินนะคะ ก้าวต่อไปในชีวิตของคุณอย่างแบบ คุณมีพลังชีวิตมากๆอ่ะ เมื่อเจอคนคนนี้นะคะ แล้วคุณจะพบกับความสำเร็จนะ คนคนนี้เข้ามาเสริม มาเพิ่มพลังกายพลังใจให้กับคุณ โดยเฉพาะพลังใจนะคะ บางคนอาจจะได้พบได้เจอครูบาอาจารย์หรือคนที่มาแนะนำ หรืออาจจะเป็น คุณอาจจะไม่ได้พบตัวเป็นๆเขานะคะ อาจจะได้พบเจอ ครูบาอาจารย์ บางคนอาจจะไปเรียนอะไรเสริมอะไรเพิ่มนะคะ ไปเจอคนนี้ปุ๊บแล้ว โอ้โห อยากเรียนกับคนนี้จังเลยนะคะ ที่ได้รู้จักกันโดยอาจจะไม่ได้เห็นตัวกันนะคะ อย่างเช่นออนไลน์หรืออะไรก็แล้วแต่นะคะ คุณจะได้พบเจอกับคนคนนี้นะคะ แล้วเขาจะมาแบบ ปลุกไฟในตัวคุณ สร้างไฟสร้างฝันสร้างขวัญกำลังใจให้กับชีวิตคุณได้ ก้าวเดินไปสู่ความสำเร็จแบบที่คุณตั้งใจนะคะ ขอให้คุณรับพลังงานดีๆในคลิปนี้เลยนะคะ เพราะว่าพลังงานนี้คือ พบเจอคนที่จะมาทำให้คุณสำเร็จในสิ่งที่คุณคิดไว้ตั้งเป้าหมายไว้นะคะ ขอให้คุณมีความสุขสมหวังให้คุณมีความมั่งคั่งร่ำรวยทำสิ่งใดก็ประสบความสำเร็จเกินคาดนะคะ ในสมปรารถนาทุกประการ แล้วพบกันใหม่สวัสดีค่ะ